ให้ ก้ม ก้มแบบนี้นะจ๊ะ และก็โค้งลงไป แล้วก็โยน อ่า ส่งตัวแทนมาทีมละคนเดียวนะคะ ทีมละคนเดียว ทีมละคนเดียวนะจ๊ะ ทีมไหนได้ได้ของรางวัลไปเลย อ่ะมากกว่าเจ็ดนี่ซิปเปอร์ดูชัยบุญศรีบอกอยากแจกขอแค่มากกว่าเจ็ดแต้มแจกไปเลย ก้มแหม แม่คุณจ๋าแม่คุณหัวเป็นลูกตุ้มเลย แหมแม่คุณเห็นลูกโบลิ่งเป็นลูกตุ้มเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคพร้อมแล้วประจำที่เลยค่ะ ประจำที่เลยค่ะ สักครู่นะคะเดี๋ยวเรารอเลนหนึ่งเลน เออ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 ขอเสียงเชียร์ทุกทีมหน่อยแล้ว อ่าใครเป็นใครบ้างใครเล็งกันเอาเองนะจ๊ะ กติกาเกมนี้ไม่ยากก้มโค้งโยนเอาแต่ลูกไปอย่าเอาตัวไปด้วยขออย่างเดียวอย่าเอาตัวไปนะจ๊ะเอาพร้อมไหมคะทุกเลนประจำที่หรือยังเอ่ยพร้อมพร้อมแล้วห้า สี่ สามสองไปค่ะ แล้ว อ้ออ้ออ้อ ได้ไหม ทีมไหนได้บ้าง เช็คมาเลยทีมไหนได้บ้าง ทีมไหนได้บ้างคะ ทีมไหนได้โอ้โหแต่ละคนมั่นใจตัวเองมากนะเขาแบบฉันได้โอเคจบบ้างนะ ทีมไหนบ้างคะ นี่ตัวที่เมื่อกี้ทีมตัวไม่ได้ใช่ปะล่ะเขารู้เลย เลขหนึ่งเลขสองเลขห้าใจ มีเลขอะไรคะ มีเลขอะไรอีก มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม มากกว่าเจ็ดเลขไหนบ้างคะ เท่าไหร่คะแปด เลขสิบสาม เลขสิบสามเลขสิบสาม เท่าไหร่จ๊ะพี่ไรจ๋า โอ้ ข้ามเส้นเลยอย่าแดงค่ะแปดเจ็ดแต้มค่ะทีมพี่พัฒน์ให้ โอเค สิบเจ็ดด้วย สิบเจ็ดใช่ไหมคะเหินฟ้าหรือเปล่า เท่าไหร่คะ เจ็ดพอดีเอาไป ทีมไหนอีกทีมไหนอีก แหมไม่ได้ละสิ โอ้อร่อยยังกล้าโชว์นะเธอ โอเคเท่าไหร่คะ บอกแล้วต้องพกมาไม่ต้องมาล้างที่นี่เอาให้มาเล่นเถอะพ่อเอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวนะจ๊ะ สั่งเบียร์สั่งเบียร์กับอะ ได้ เลยโอ้โหคุณพ่อสุดยอดมากนะคะมามา อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเล่นตามปกติต่อเลยจ้า ไปเลย อ้าว เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วใครอยากแดนแดนได้นะจ๊ะ ใครอยากเต้นเต้นเลยเออ เอาละค่ะเดี๋ยวขอรบกวนเวลาสักครู่นะคะใครมีบัตรอยู่ขอให้ทุกคนคล้องบัตรตัวเองไว้นะจ๊ะตอนนี้ ใครมีบัตรที่ได้บัตรมาแล้วนะคะขอให้คล้องบัตรตัวเองไว้เลยนะคะเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะเช็คบัตรด้วยเดี๋ยวเราจะมีการมอบของรางวัลรอบพิเศษอีกรอบหนึ่งดูบัตรด้วยนะคะเราขอคนมีบัตรนะคะ ใครมีบัตรนะจ๊ะ ทุกทุกทีมค่ะขออนุญาตแขวนบัตรนะคะ มีบัตรขออนุญาตแขวนบัตรนะคะ ทุกทีมขออนุญาตแขวนแขวนบัตรนะคะ
เล่นได้ไงสองร้อย
ด้านนี้นะคะมีบัตรแล้วอย่าลืมแขวนบัตรกันด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะเช็คบัตรกันด้วยนะจ๊ะ เราจะเช็คกันดูว่าแฟนคลับเราอยู่ครบกันไหมเออ ใครมีบัตรแขวนบัตรด้วยนะคะ รบกวนทุกคนขออนุญาตแขวนบัตรด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเช็คบัตรด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะแจกของรางวัลพิเศษด้วย อาเพลงมาแล้วเต้นเลยใครอยากเต้นเต้นใครไม่ได้โยนเต้นไปเลยจ้า เอ้าเอ้าเอ้า ด้านโน้นอย่าลืมนะคะ แขวนบัตรด้วยนะคะ มา เออเออเออ อ่าเต็มที่เลยนะจ๊ะพักใจพักใจเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นบางคนเริ่มขึ้นเกมต่อไปแล้วล่ะสำหรับเกมที่สอง อ่าตอนนี้อย่าให้ลืมนะคะใครคะแนนนำแซวเป็นใครนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเฟรมบ้านเฟรมนี่ก็มาแรงไม่มีตกเลยนะจ๊ะต่อมาบ้านเต๋าค่ะบ้านเต๋าแล้วก็คชาด้วยเลิฟเลิฟกันกับสองคนบ้านคชา บ้านโจ้บ้านซ้ายเปิดฟ้าบ้านเด็กบ้านเทมบ้านตองและบ้านถังเบียร์ อ่ะโยนไปเรื่อยๆเลยใครว่างๆอยู่อนุญาตให้เต้นได้นะจ๊ะเต้นได้นะ อ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะไปบุกเกมอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมพิเศษมาฝากด้วยนะ เลิศเลิศเลิศ เออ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  มาแล้ว บ้านผักเบียร์เท่าไหร่แล้วคะบ้านผักเบียร์ เออคะแนนมาแล้วขอขอตัวแทนแฟนคลับสักคนหนึ่งได้ไหมคะบ้านผักเบียร์ค่ะ อ่ะ